สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับนัยเรียวนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดในหัวข้อที่ว่าทำในสิ่งที่เรารัก รักในสิ่งที่เราทำการทำงานนะครับ ถ้าจะให้ประสบความสำเร็จ เราจะต้องทำในสิ่งที่เรารัก รักในสิ่งที่เราทำนะครับ เพราะว่าถ้าเรารักในสิ่งที่เราทำเนี่ย เรารักเราชอบ เรามีความต้องการแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เราทำงานนั้น ไม่รู้จักเหน็ด ไม่รู้จักเหนื่อย ไม่รู้จักเมื่อย ไม่รู้จักล้า สามารถที่จะทำงานนั้นได้ทั้งวันทั้งคืน ผมเคยดูพี่ตูนบอดี้สแลมนะครับ เป็นแฟนคลับตัวยงเหมือนกันแหละ พี่ตูนบอดี้สแลมนะครับ พี่ตูนบอดี้สแลมเนี่ยจะรักในเรื่องของการร้องเพลงนะครับ ตั้งแต่เป็นนักเรียนชั้นมัธยมแล้วเนี่ย สามารถที่จะอยู่กับการร้องเพลง การซ้อม การซ้อมร้องเพลงเนี่ย การซ้อม ซ้อมเพลงเนี่ย ร้องเพลงเนี่ยได้ทั้งวัน บางครั้งวันละหลายๆชั่วโมงเนี่ย เหมือนกันนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะอยู่ทำในสิ่งที่เรารักเนี่ย เราก็สามารถที่จะประสบกับความสำเร็จเหมือนกับพี่ตูนบอดี้สแลมก็ได้นะครับ หลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ลีโอเนล เมสซี่นะครับ ก็รักในสิ่งที่ทำคือมีความรักในการเล่นฟุตบอล ทุกครั้งนะครับที่ลีโอเนล เมสซี่นะครับ ได้ตอนเป็นเด็กเนี่ยได้คว้าลูกฟุตบอลมาเล่นเนี่ย เขารู้สึกว่าเขามีความสุขมาก เขารู้สึกว่าเขารักในสิ่ง เขารักในการเล่น เขามีความฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แล้วก็ทำงานด้วยความ แล้วเขาก็ทำมันด้วยความมุ่งมั่นและเต็มที่ ก็เลยทำให้ปัจจุบันนี้ครับ ลีโอเนล เมสซี่ เป็นนักฟุตบอลลำดับหนึ่งของโลกคว้ารางวัลมากมายนะครับ เพราะว่าทำในสิ่งที่เรารักนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะต้องค้นหาตัวเองนะครับว่าเราชอบสิ่งไหน เรารักสิ่งไหน หรือแม้แต่ถ้าเราทำอะไรก็ตามแต่นะครับ ก็จงเริ่มเริ่มต้นจากการให้การปลูกความรักขึ้นมานะครับ ปลูกความรักขึ้นมา เหมือนบางคนอยากจะสอบรับราชการได้นะครับ แต่ขี้เกียจไม่รักในการอ่านหนังสือเนี่ย ก็ไม่มีทางแล้วครับที่จะสอบรับราชการได้นะครับ อ่านหนังสือวันละ ยี่สิบ นาที ถ้าเกิดเรามีความมุ่งมั่น มีความรัก มีความชอบในการอ่านหนังสือนะครับ ท่านเชื่อไหมว่าเราสามารถที่จะอ่านหนังสือได้เป็นวันเป็นคืนได้เลยนะครับ บางคนที่สอบรับราชการได้เนี่ย เขาสามารถที่อ่านหนังสือได้วันละแปดหรือเก้าชั่วโมง หรือคนที่ทำอะไรประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ สามารถที่จะทำสิ่งเหล่านั้นนะครับ ได้วันละหลายๆชั่วโมงนะครับ เพราะว่าเขาทำมันด้วยความรักนั่นเอง ความรักในสิ่งที่เราทำนะครับทำในสิ่งที่เรารักเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเรารักสาวสักคนเนี่ยแหละครับ หรือเรารักใครสักคน เราก็อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะโทรศัพท์หาเขา อยากจะอยู่กับเขาทั้งวันทั้งคืนนะครับ โดยที่ไม่มีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเข้ามาในชีวิตเลย เหมือนกันนะครับ การที่เราทำในสิ่งที่เรารัก เรารักในสิ่งที่เราทำนะครับ ก็จะทำให้ให้เราทำงานโดยไม่ย่อท้อนะครับ ไม่รู้สึกเบื่อหน่าย แล้วก็มีกำลังใจที่จะทำงานสิ่งเหล่านั้นให้ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อได้ทำสิ่งไหนนะครับ เมื่อได้ทำสิ่งใดนะครับ ก็จงทำให้จงทำสิ่งนั้นงานนั้นทำในสิ่งที่เรารักนะครับ แล้วก็รักในสิ่งที่เราทำเราก็จะมีความสุข แล้วก็สนุกกับการทำงาน และการทำงานของเราก็จะสำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางไว้ครับ สวัสดีครับ